สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของพ่อลุงสุขนะครับงวดนี้ผีมาบอกเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง เป็นผีเซียวเพิ่นบ่ได้มาบอกหลายงวดแล้วงวดนี้บอกตัวเดียว บอกซื้อให้ได้ไปติดตามว่าเพิ่นบอกตัวใดไปกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณพ่อลุงสุขครับผมมื้อนี้หมารวยกับแม่ตุ้ยมากับสองช่องคือเก่าเนาะแม่ตุ้ยเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ
มาตามหาคุณพ่อลุงสุขเนาะ
ค่ะ
ก็พอดีมาเห็นคุณพ่อนั่งอยู่ข้างทางนี่แหละกันหน้าบ้านเพิ่นละวะ <laughs> ที่ประจำเรานะครับ
เออ
ผมจำได้เสานี่เนาะพ่อเสาข้างกันเนี่ย
เออดิเสาดิ
ที่เพิ่นมาบอกเลขแถวนั้นวะ
เออหาเก้า
เซาแล้ว
หาเก้าสามหรือหยังนี่แหละตอนนั้นออกของเพิ่นนี่ได้เนาะ
อืม
งวดนี้ก็มาตามมือเก่างวดก่อนมาได้เนาะพอได้แต่เลขนกเนาะ
เออ
เลขนกบ่เข้าเนาะงวดก่อนเนี่ย
อืมโลกว่าเขา
แต่มาถามอยู่งวดก่อนว่าพอผีหมู่มาบอกบ่ วันนี้ได้ยินข่าวไว้พอว่าผีหมู่มาบอกแล้ว แม่นบ่พอ
เออมาบอกแล้ว
อืมนะครับ มาบอกแล้วเด้อนะครับ ช่างหน่อยตัวสำเนียงวันเนี่ย เอาพอฟันยังไงว่าฟังเนี่ย
มันมานอนอยู่เฮือนนี่แหละมันมาหา มันก็เลยว่าไปมึงไปเป็นหมู่กูแน่ ย่างไปน้ำเขาอีหลีดิ
เออ
พุ่นนอนน้องจิกพุ่นล่ะ ย่างไปก็มันน่ะก็ว่าคุยหยังกันนี่ ไปฮอดห้วย กูสิกลับเมื่อเด้ว่าซั่นดอก มึงให้กูมาส่งกูมาส่งตัวซั่น ก็เลยไปฮอดน้องจิกเลยกัดย่างไปคนนี้ ธรรมดาฐานะก็สิขี่รถไปดูนะ อันนี้มันมามันพายางเนาะแต่ยางน้ำก้นเขา
เออ
โอ้ ผีพายาง
สีพายาง
<chuckles>
เอ้าเสียวก็ดีอยู่นี่เหรอ
นี่
อืม
เจ้าสิมาหา
ตาเห็นเป็นโตคนคนคือกันกับเราบ่
หาเลย เออเป็นตัวคนคือกันกับห้องนี่แหละแต่ว่ามันเฒ่าเป็นคนแก่แล้ว
เฒ่า
อืมคน
อืม
ผีคนแก่
แก่แล้ว
<chuckles>
ประวัตินี่คือมันมาขอผูกเสี่ยวกับอีพ่อ
อืมมามาขอ
พอมาขอเป็นเสี่ยว
ขอมาขอเป็นเสี่ยวเลย
อืม
มาผูกเสี่ยวว่าซั่น
แต่ว่าเลาเป็นผู้เฒ่า
อืม วันนี้ก็มาหาคือเก่า ไปไปฮ้อน
มาหา
ไปฮ้อนน้องเลยเดี๋ยวพอ
ไปหอดน้องเลย
อืม
ไปแล้วเพิ่นพาให้นัง
ไปแก ก็ไป จุดธูปจุดเทียนซื่อๆนี่
เจ้อืม
จุดที่ทำนั่นก็สิเมื่อเด้อ มึงอยู่รถซั่นดอกกูสิเมื่อแล้วซั่นดอก บอกมันทำไมกับมา
อืม เขามาบอกเลขตอนใดแล้วพอ ตอนไปฮ้อนพูดหมือตอนกากลับ
ตอน ที่มัน ขากลับพี่
อืม เกี่ยวว่าได้หรอวะ
อืมซื้อเลขเด้อมึงว่าซั่นโอ้ยกูบ่มีเงินว่าซั่นบ่มีเงินก็หาซื้อตัวว่าซั่นตัวใดล่ะว่าซั่นมันก็เลยว่าสี่สอง
อืม สี่สอง ตัวเดียวเลยเจ้าพ่อ
ตัวเดียว
โอ้ยคือฮอดตอนพ่อเคยบอกเนาะ ที่พ่อฝันว่าเพิ่นมาบอกจนแม่หกห้าศูนย์ตัวเดียวเนาะงวดนั้นเนาะ
อืม
ผมจำได้เด้ ผีหมู่เพิ่นนี่แหละไม่ตื่นท่านมาตอน
เออห้าศูนย์แล้วมันมัน
งวดนั้นมาบอกห้าศูนย์
พอวะ
มันออกหกศูนย์แล้วขึ้นเต็มหนึ่ง
ออกหกศูนย์
โอ้ก็บอกแล้วก็ได้ขอขึ้นนี้ดอก
พอขึ้นอยู่ดอกวะ
ว่าสิว่าสิบ่เอาขึ้นละ
เด้เพิ่นให้สี่สองสิเอาหยัง
มันเคยเป็นจังซั่นไง สี่สามตัวมัน
พี่บอกหนพ้นบอก
เออ ก็ลงก็ได้ขึ้นก็ได้เนาะพอเนาะ
อืม
เอาเอาหยังขึ้นที่สามจ้ะ
อืม สี่สาม
เพิ่มอีกคน
เพิ่นบอกสี่สองไหม
มันบอกสี่สอง
แต่ว่างวดนั้นจำได้ล่ะเพิ่นมาบอกห้าศูนย์ตัวเดียวเนาะพองวดนั้นเนาะ
เออบอก
หมอเลยลงให้พี่น้องเบิ่งดอก ให้พี่น้องก็จำได้เมื่อนั้นเมื่อนั้นเลยวะโอ้ยไม่ต้องหลายดอกพ่อ เอาแตะลงนี่ล่ะว่าซั่นระวังสิ
<laughs>
ห้าศูนย์เลยลงสี่ศูนย์เนาะพองวดนั้นเนาะ แต่ในในคลิปหมอเลยเว้าอยู่สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เด้อหมอเลยวางสี่ล่ะงวดนั้นแต่ว่าบ่ได้เขียนให้หกศูนย์ออกอีหลีออกหกศูนย์
มันไม่ออกหกศูนย์
ตัวบ่เขียนไหมวะจำได้วะ
เออจำได้อยู่
นั่นล่ะโอ้ยซั่นน่ะ
ออกหกศูนย์เลยแหละ
คือจะนายเนาะซั่นน่ะ ว่าออกตัวบ่เขียนว่าซั่นน่ะ เงือดหลายว่าซั่นน่ะ วันนี้ที่แรกก็ว่าสิบ่เขียนได้เลยเว้าเรื่องเก่านี่ล่ะ ก็เลยอดบ่ได้ก็เลยสิขอเขียน เนาะเขียนขึ้นเขียนลงเนาะแม่ตื้อเนาะแต่วงกลมตัวแดงไงตัวเขาบอกตัวเดียวเขาบอกวงแล้วแม่ตื้อเฮา
อันนี้
เอาวงแม่วงแม่ โอ้ยเพิ่นบอกตัวเดียวบ่วงให้พี่น้องได้เจ้า บ่ได้ดิ <laughs> เดี๋ยวสิว่าหมอรวยผ้าหลายตัวอีกเด้
สี่สองจ้ะ
เออเพิ่นบอกตัวเดียวนี่แหละตัวสี่สองนี่แหละนะครับ เอาเป็น เป็นเข้าใจตรงกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกสี่สองตัวเดียว
มันบอกสี่สองตัวเดียว
แต่ว่าหมอรวยจำงวดหาศูนย์ได้ว่ามันค่อยขึ้น
เออมันขึ้น
แต่ว่าผีก็บอกหนคนก็บอกขึ้นแต่ว่านี่เพิ่นเป็นผีมานั่งขึ้นงวดนั้น
อืม อืม
ก็เลยกันลางมานํกันลงมานํนะครับ
โอ้
เป็นแนวทางของพ่อลุงสุขเนาะ
เออ
เพิ่นบ่ได้บอกบนโลกล่างหรอกพ่อ
บ่
มิแต่บอกว่าสี่สอง
อืมนี่จะบอกเลย
บ่ได้บอกบนบอกล่างเนาะ
ไม่ได้บอกบน
เอาโชว์ตัวเลขต้นเป็นตัวเฮานะครับ เอานะครับมื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางพ่อลุงสุขให้แล้วนะครับ เป็นเลขผีบอกเลขผีเซี่ยวเพิ่นนะครับ พาไป ฮอดหนองเลยนะครับ ไปฮอดแล้วขากลับเขาก็เลยบอกเลข สี่สองว่าซั่นบ่มีเงินดอกบ่มีหาเงินมาซื้อตัวเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
อืม
ให้ตัวเดียวสี่สองมาเลยว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นก็เลยตัดให้สี่หนึ่ง สี่สามนะครับเป็นตัวขึ้นตัวลงเนาะ
เออ
แต่ว่าเน้นๆแท้นี่คือบอกสี่สองตัวเดียว
เออสี่สองตัวเดียวที่เขาบอก
เอานะครับก็ให้โชคให้มันนะพอลูกสุขเนาะ
เออให้โชคให้มันทุกคนเนาะ
อืมให้พี่น้อง เอฟซี ถึงเนาะ อืม ก็ถ่ายได้งวดก่อนบ่ได้เนาะ งวดนี้เพิ่นก็ส่งมั่นใจก็ทุกงวดบ่พอ
อืมคือ
ส่งมักอยู่เนาะงวดนี้
เออช่วงมากเลยมากเลย
นะครับ เพิ่นบอกก็ซื้อมาก่อนบ่ได้เขียนให้เห็นบ่
บ่คนบอก
บอกก็ซื้อเนาะอืม เอานะครับก็เป็นแนวทางพอลุมสุขเด้อนะครับ วันนี้ก็มาฮอด ทีหลังฮอดเฮียนฮอดซ่านเล่าล่ะ พอเราก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านมันเย็นเนี่ย หน้าบ้านก็มีห่มไม้ห่มไหลเนาะ แต่ว่ามาเลยเห็นห้างบ่ได้ห้างว่าไง ก็ไปซูนมือดอกวันเห็นไข่ตรงอยู่
ใกล้
บักนาวก็ดูค่ะกะตาเจ้าของเขาเจ้ามัน
เออ
นี่เงี้ยนี่
แม่นบักนาว
โอ้เฮียนนี่กันนี่บ่
ที่บักนาวอยู่นี่
อ๋อเป็นพี่เป็นน้องบ่พอ
เออพี่น้องกันนี่
พี่น้องกันแหละเนาะ พอรวยแง่เขาจะอยู่ได้บ่ฮะ
ค่อยมาแดงโอ้ยเว้ยโอ้ยโหนั่นหรอก
ถามตาเจ้าเพิ่นแพงบ่
เออ ตาม
อืม
มันสิแพงบ่ล่ะตา
มันมันมันที่ไผคันตาที่ผู้ใดเจ้า
อืม มันเป็นไม้เป็นเป็นไม้หนทาง
ที่
ผมไม่หนทางเนาะ
อืม
เอาต้นไม้หนทางบ่มีไผแพง
อืมเขาจะจะบ่แพงหรอกที่เนาะ
โอเค
เอาเขาบอกไปซื้อดอกพี่น้องแต่สิอดได้อดได้ดอก
แย่ติ
บอกไปแล้วก็บ่แน่กันละนะครับเออ
แย่บ่
เออส่วนแม่ตุ้ยนี่หาได้ก้อยแรกเฮาเนาะ
แย่
อืมวันนี้เขาต้นไก่
ก็บ่แน่ดอกว่าบอกไปแล้วก็ได้หาอดบ่ได้
มันก็น่าจะไกลนี่
แม่สาวอยู่ไสอืม
นี่แหล้วหาน้ำเพี้ยนพอลูกนี่เนาะ
แม่สาวกับแนวแย่มันต้องมีอยู่
อ่ากะคุได้ตัว
คุใส่น่ะ
นะครับ อืม ผมม่วงผมมวนไปนะแม่ตุ้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าก็หลังกล้องก็บ่แน่อาจสิใหญ่ดีก็ได้ เออนะครับ เลยพี่บอกกันว่าตามไปแล้วนะครับสำหรับพอลูกสุก อืม พอเล่ากะ
เออ โชคก็เอาไว้ว่า
อยู่ผู้เดียวมาพอ
อยู่ผู้เดียว
ดูเต้าไปเห็นหน้าทางไกลเบิดบ่
ลูกเต้าอยู่อุบลอยู่ขอนแก่นอยู่บึงกาฬ
เขาก็สิเป็นครอบเป็นครัวเนาะตา
เออเป็นครอบเป็นครัวหมดเลย
เออเขาเจ้าเป็นครอบ
อืมก็ไปแล้วเนาะ
เขาเจ้ามาเล่นนำดูบ่ล่ะลูกชาย
เขาจะ เขาจะให้ไปอยู่น้ำคนละ
เต้
อืม
เขาว่าหลวงพ่อมันอยู่ที่เพียง ว่ากัน แกกูกินเราตัวที่จมกันหรอก
มันไป
กูว่าจมนี่แหละที่กินมันละลายมันได้เขาว่าพอจมนี่แหละสันเงินกับบ่ขึ้นเมียมาสั่น
อืม เต้ เออเออ
ไปอยู่นำ
ความหมายเนี่ยเขาอยากให้ไปอยู่น้ำอยู่
เขาจะไปอยู่น้ำ
แต่พอบ่มักมาอิสระ
มันบ่อิสระเลยนะ
บ่อิสระ
อืมเนาะ
อันกินเหล้าแหน่เขาก็สิ
ญาติเขาว่าเขาเนาะเนาะ
ย่านเขาจมให้
อืม
เขาว่าจมหรอกลูกไม่กล้าจมให้หรอก
จมนั่นแหละ
อืม
เขาก็อยากให้ไปอยู่น้ำมัน
เอานะครับ มาเลยครับไม่ตื่นมาเป็นสะพานบุญให้คุณพ่อเด้อนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะลูกเต้าก็บ่ได้ถิ่มปลาดอก แต่ว่า เพิ่นบ่อยากไปอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ถือว่า ทำหน้าที่เนาะบอกบุญ เอฟ ซี ไป
ค่ะ
เพิ่นให้มาตัวเดียวหางเดียวเลยพี่บอก พี่น้องเอฟซีโชคมันก็คงจะบ่ลืมพ่อดอกนะครับ
คนนึงก็ อยู่บ้านไผ่
เขาก็ว่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนี่แหละ
คนนึงอยู่บ้านไผ่คนนึงอยู่อุบล
อืม
คนนึงอยู่บึงกาฬ
อืม
ครับผม
สามคน
มีแต่ผู้อยู่ไกลๆติ
จะพูดยังไงนะ
แต่อยู่ใกล้ๆ
ครับ
เขาก็อยากให้ไปอยู่น้ำเขาหมดละ
ครับผม
เขาอยู่บึงกาฬก็มี ให้ สวนยางอ่ะ
อืม
สามร้อยไร
อา
เออ่
โอ้ย
เศรษฐีด้วยนะ
สูสิให้กูมาใส่กูเดียวสั่นบ่กู
นี่ก็เฮ็ดเวียกกันเนี่ย
กูบ่มาดอกสั่น
เฮ้ยก็บ่ไปแล้วเนาะ หลายปานนั้นเนาะ
เรียกร้ายปัน
ตายแต่แล้วเนาะเนาะ
เขาสิให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ
เอานะครับ เอาช่วยตัวเลขเด้อนะครับเป็นแนวทางของพ่อหลุมสูงในวันนี้เนาะ
เอออ่ะ
เป็นเลขพี่บอกเด้อนะครับเลขผีเชี่ยวคนนี้ล่ะ
เออนี่เที่ยว
มาบอกตัวเดียว
เด็กเที่ยวนี่เราบอก
เออสีเดียวตัวเดียวเลยสีสองนะครับเน้นๆเนาะ ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำเนาะ
ค่ะ
ย่านเป็นคือเที่ยวหกห้าศูนย์
มันเป็นอย่างนั้น
เขามาบอกหาศูนย์ตัวเดียวเด้อนะครับมวนั้นจำได้ มาเลยลงใหายสี่ศูนย์ บอกเลยบอกว่าซื้อหกศูนย์เนี่ยแต่บ่ได้เขียนลงเนาะออกหกศูนย์ตัวบ่ได้เขียนทำนะครับ
จะออกตัวหัวเขียนนี่
งวดนี้เลยบ่ให้พลาดเนาะ
เออ
เลยเขียน
กันได้เลย
กันเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะเพื่อเอาแม่นเทั้ง เทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ก็เป็นสี่หนึ่งสี่สามตัวบอกตัวเดียวได้กินแขนนี่คือสี่สองเด้อนะครับสำหรับผีเพื่อนพอ ร่วมสุขนะมันเคยบอกถึกนะครับเคยบอกกันสิละตัวสองตัวนะพ่อเนาะ
เออ
จะสังเกตแล้วส่วนใหญ่สามตัวบ่ค่อยเข้าเด้
อืมบ่เคยเข้า
แต่ว่าสองตัวนั่นเองคือคืออยู่
อืมมัน
งวนหาศูนย์กับตัวเดียวสองคน
เออ
สองตัวเท่านี้ละพอเนาะ
เออทำนั่นเลย
ตัวเดียวสิละบอกตัวเดียวแบบเดียวกันนี่ละ แต่ว่าบอกอันหาศูนย์
เออ
วันนี้บอกสี่สองตัวเดียวคือกันนี่แล้ว
ที่สองตัว
เอาแต่ว่าอย่าลืมสื่อสุลงเด้อนะครับให้โชคให้มันทำพอลมสุขเด้อนะครับสำหรับแต่ทางคุณพ่อขอบคุณคุณพ่อหลายเด้อนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ